เก็บไว้ได้ครับไอเพซ็อกเกอร์โดนแย่งไปได้หมายเลขสิบเจ็ดฮะทางขวาครับ วิ่งไล่กันแล้วครับ แล้ว ลูกนี้แซะออกหลังไป
ลูกนี้
ยังแก้ได้ครับแม่ ยกมา ลูกนี้ยังได้อยู่ฮะหมายเลขสิบ มองหาเพื่อนอยู่ฮะ ไหลมาให้หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ มีโอกาสเปิดเข้า ไม่มีธงครับมาแล้วครับหมายเลขสิบฮะของไอเพซ็อกเกอร์ ตัดเข้าในซัดด้วยขวาหายไปเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับ โอ้นำห่างไปแล้วฮะ
เกอร์ ตัดเข้าในซัดด้วยขวา
ยกมา ข้างหน้าครับ เก็บไปอีกแล้วก็หมายเลขสิบ ตวัดเข้าไปแล้วก็มาลูกทุ่มให้เพซ็อกเกอร์ทุ่มไปให้หมายเลขสิบฮะ ม้วนคืนเพื่อนมาครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะ มาอีกแล้วครับ โดนแย่งไปได้ครับแล้วก็มาอีกแล้ว ลองยิงเองดูก็แปดประตูต่อหนึ่งเลยครับ